โอเค สวัสดีครับแชทนะครับผมเดี๋ยวสวัสดีอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับผมน่าจะมีคนเพิ่งมาอยู่เยอะนะครับผมสำหรับ stream สดครั้งนี้ของเรานะครับผมสนับสนุนโดย StreetBallers นะครับผมเป็นเกมบาสเกตบอล Open Beta วันนี้เป็นวันแรกนะครับผมจากค่าย PlayPark โอ้ผู้พัฒนา FreeStyle นะครับผมสามารถเล่นกันได้แล้ววันนี้นะครับผม iOS Android แล้วก็ Emulator นะครับผมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันสำหรับ Open Beta วันแรก ว่ามีอะไรในวันแรกนะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับมาเอาของฟรีก่อนเลยละกัน นะครับผมมา ไปดูตัวละครหน่อยสิ ผมเล่นตัวไหนวะผมจำไม่ได้ผมเล่นตัวนี้เหรอใช่ไหมผมเล่นตัวนี้ปะ เมื่อผมจะเล่นตัวนี้ปะถ้าจะไม่ผิดนี่ครับผมเซนเตอร์ตัวนี้ อ่างเปาเปิดเซิร์ฟเวอร์อ่ะรับรางวัล เฮ้ยมีปืนเนี่ยเหรอ มีปืนครับ โอ้ วันแรกก็แจกเพชรนี่ครับผม คือ7 วันนะครับผมได้ปืนห้อยหลังนะครับเอาปืนมายิงแม่งเลยครับถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่ยอมจ่าย รางวัลทดสอบยอดเยี่ยม ก็อันนี้เนี่ยมันเป็นรางวัลสำหรับคนที่เล่นนะครับผม closed beta เนี่ยตอนเราก็เล่น closed beta ใช่ปะล่ะแล้วคือคนที่เล่น closed beta เนี่ยมันจะมีอยู่นะครับผมถ้าเกิดว่าใช้ อีเมลเดียวกันหรือที่ผูกมานะครับผมมันก็จะมีไอเทมมาให้สำหรับใครที่เล่น closed beta นะครับเดี๋ยวจะดูนี่ก่อน อุ้ย เอาเรื่องนี่อะไรนี่คือตัวใหม่เว้ยเฮ้ย เวสลีย์อ๋อไอ้นี่รู้จักไอ้นี่รู้จักฮึบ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  เชีย เชีย ไอตัวอย่างนี้แม่งโคตรน่าเล่นอะ เมื่อคะแนนตามหลังจะสามารถชูได้เร็วและแม่นยำขึ้น เย็ดเค The Player นี่คือตัวใหม่ที่มันมาใน Open Beta นะครับผมเฮ้ยมันคือ 2077 The Player ครับ The Player อันนี้คือเพิ่งมาเลยใน Open Beta คือตัวละครแต่ละตัวมันเท่มากเลยว่ะแล้วจนกูไม่รู้ว่าจะเล่นตัวไหนเนี่ยครับผมตัวนี้ได้จากของขวัญวันพรุ่งนี้เติมเงินครั้งแรกโอ้ จัดไป ผมว่าต้องโดนเลยว่ะเติมเงินครั้งแรกคือ35 บาทก็ได้เลยนะครับผมโอ้โห เติมเงินครั้งแรกคริสเตียน โอ้โห แม่งหล่อชิบหายตัวนี้ อุ้ยเฮียอย่างหล่อ อย่างหล่อครับเอามาสักหน่อยดีกว่าว่ะคือเล่นตัวธรรมดาผมไม่มีแรงเล่นว่ะพูดตรงๆนี่ไงคือผู้เล่นดาวรุ่งนะครับผมเลือกได้เลยนะครับผมเอาสักหน่อยดีกว่าครับไปครับ จัดไป35 บาทนี่เราเอาตัวนี้มาเล่นดีกว่านะครับผมคริสเตียน นี่ ทรงอย่างแบด ทรงอย่าง bad ทรงอย่าง bad ฮึบ โอ้โห ท่าดีมาก ท่าดีมากท่าดีมาก โอ้ยเดินท่านี้ไปหลอนนะกูบอกเลยว่าหลอนนะ ถ้าแต่นั้นจะกันยากอยู่มาเลย เฮ้ยเราเป็นตัวทำแต้มหลัก เราเป็นตัวทำแต้มหลัก เดี๋ยวจะเอาให้โล่งเลยครับผม แคลิฟอร์เนียทาว กูมันเท่สุดแล้วในสนามไอ้เหี้ยนั่นมันเป็นนักแข่งมอไซค์หรือว่าแข่งบาสวะนะ เอา นี่ไง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย แม่งไม่ลงไอ้เหี้ย ต้องได้แล้วต้องได้แล้ว เฮ้ย ไอ้เชี่ย rebound ไม่เก่งตัวนี้ เฮ้ยสวย เชี่ยโล่งแต่ยิงไม่เข้า อะไรของมันวะเฮ้ยจ่ายมาดิ แค่นี้เอง ปะโถไม่ไหวกับผมหรอกครับกูมาเด้ มึงเอามาเอาบอลมาเอาบอลมา นี่ไงล่ะ สบายสบาย <laughs> โอ้เดี๋ยวนี้ให้กูโชว์เดี่ยวพวกมึงทุกคนถอยไปกูจัดการเองเอากูไม่ลงเลยตัวนี้ ชึบพึบเยี่ย โอ้ เฮ้ย easy โคตรเท่ ยังแม่มันโคตรเท่เลยแชท โอ้โห step back มันต้องมีซ้อนมันต้องมีคนมาซ้อนไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันไม่ซ้อนกันนี่ผมบอกเลยว่ายาก ยังไม่ได้อีกว่ะเหี้ยแป้นพังนึกว่าจะได้ โอ้โห ชุดเป็นลง เนื้อผมเรียบร้อยยอมแพ้ไปเลยโอ้โห นี่สุดหล่อ เนื้อผม ไอตัวนี้ก็ rebound เก่งอยู่เอาเรื่องเนื้อผม rebound 93.3% นี่ดูฮึบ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 ชึบฮึบฮึบ เกมมันเพิ่งเปิดวันแรกมันยังจับตากันไม่ได้ <laughs> แต่เราไป up skill ขั้นสูงเนี่ยผมเอาท่ามาเพิ่มดีกว่า หลัง post up และกระโดดถอยหลัง เป็น post up กันแล้วก็ shoot ระหว่าง post up แล้วหมุนตัวไปแล้วกระโดดถอยหลังเฮียนี่ดูดีดูดีดูเล่นเข้าใจเข้าใจขอสาธิตหน่อย ยังไงวะ post up เอ้ยดี ดีนะระบบนี้ดีนะมันสอนละเอียดเลยเนี่ย อ๋อนี่เป็นละสอนทีเดียวเป็นเลยนะครับผมอ๋อฮะอ๋อฮะ line up ลงตัว เอาจ่ายดีครับ เอา ก็คือตะกี้มัน step ไม่ไปอ่ะมันยืนเกะกะผมหรอมั้งผมก็ไม่รู้เหมือนกันขอโทษทีแล้วกัน เลยชุดโง่ๆไปเลยนะฮะ โอ้ย อะผิดจังหวะนะ เอาล่ะเอาล่ะมึงเจอฝาแฝดมึงแล้วกูพยายามซ้อนแล้วนะตะกี้แต่มาไม่ทัน เอายิงดิ สบายสบายมันหลงที่อะไรก็ไม่รู้ มันหลงอะไรก็ไม่รู้ ฮิป วิ่งเหี้ย อะไรอะไรครับอะไรครับ อะไรครับเต้นใส่หน้ามัน กรู ไอ้เหี้ยขนาดกูไม่ได้อยู่ในวงมันกูยังล้มเลย เฮ้ย rebound ได้เรียบร้อย สบายสบายยังไงหนุ่มยังไงหนุ่มเอาประคัดเขาใส่ปากก็ให้ เอ้ยสวย อะไรมันโลกขนาดนี้ วันนี้มา open beta วันแรกด้วยไงคือหาห้องไวอะเนี่ยครับผม กูได้ครับ สบายสบายส่งบอลบ่อยๆสบายสบายนี่ครับผม easy ไอ้นี่ไอ้ผมยาวดูโอเคนะ แต่ไอ้ขวัญใจนักชูตนี่คือมันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อ่ะ นี่ อุ้ย อย่างผิวไอ้ตัวนี้ผิวจริง โอ้โหท่านี้อย่างร้อนบอกเลยว่าร้อนจีนี่ครับผม ก็สำหรับใครที่อยู่สนใจอยากจะดาวน์โหลดฮะกดเข้าไปก่อนเลยนะครับผมคนละ1จึ๊กวันนี้ Open Beta วันแรกนะครับผมก็เพลิดเพลินกันเลยทีเดียวนะครับ มาดู point guard กันบ้าง โซเฟียไอ้นี่ก็ตัวเติม35 บาทเนี่ยครับผม ตัวละครเยอะมากสำหรับการเกมที่เปิดวันแรก อยากไปรู้ ไอ้สัตว์อีกี้มาพร้อมกับแวนส์บอยจับแม่งไป skirt หน่อยมา แม่งมีปืนนะไอ้เหี้ยระวังนะเว้ย เอาไปไหนก็หมด เฮ้ย เราก็ไปช่วยนะ สบายสบายน้องสาวมากับพี่ดีกว่า เฮ้ย จะพยายามอยู่จะพยายามอยู่แต่กี้คือมันเป็นตัววงนอกมันกำลังจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วผมเองก็ กลัวมัน นั่นแน่ ถ้าตราบใดที่ว่ามันยังไม่รู้ทันผมก็จะใช้ท่านี้หาแดกไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวมันไม่ซ้อนมันทำอะไรไม่ได้ เฮ้ย เริ่มรบกวนแล้วเริ่มรบกวนแล้ว ไอ้เหี้ยลืมปุ่มลืมปุ่มไอ้สัตว์ลืมปุ่มลืมปุ่ม ไง ไอ้เหี้ยเกะกะเอาเฮ้ยไม่เป็นไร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 แปลกๆแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร แปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว ไม่ให้เว้ยสัตว์ ดีเอ้า เชี่ยเอ้ยกูช่วย ชิปหายนี่คือกูมาซ้อนนั่นแล้วนะนี่เพื่อนแปลกๆแล้ว เอาไปก่อนโยนขี้ไปก่อนกูกลัวแล้ว สวยงามสวยงาม ทีมเวิร์กเอาละ rebound ให้ได้ rebound ให้ได้ คนที่ควบคุม rebound คือคนที่ควบคุมเกม เชี่ย ไว้กัด พึบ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  กูคือตัวทำเต็ม ตานี้ตึงตานี้ตึง ตานี้ตึงเปี้ย สกรีนเหรอ เฮ้ยมันนึงยิงแล้วสวยเก็บบอลได้ไหม โอเคหมดเวลาถือบอลมาก่อน เฮ้ย เชียร์ rebound ลง เชี่ยมันรู้ทันตัวนี้มันเล่นเป็นตัวนี้มันเล่นเป็น ตัวนี้มันเล่นกับผมเป็น หลอกแบบนี้มั้ง หลอกกลับมาที่เดิมบ้าง ไอ้เชี่ยไอ้ตัวนี้มันต้องบล็อกจังหวะไหนวะเนี่ยตัวกูเล็กกว่ามันเยอะด้วยแม่งล่อสเปนพังเลยผมเอามันไม่อยู่เหมือนกันวะ อุ้ยเฉยเกือบจะลักไก่ขอโทษ มาดิมาดิเอาอีกจ้าเอาดิจ้าพยายามได้ดีมาก โอ้โหโอเค โอเค เพราะมันมีคนหนึ่งแรงตึงไง เหี้ยเกมมาเลยตึงแล้วนะครับตอนนี้ ไอ้นี่ MVP แล้วมาทำอะไรบ้างเนี่ย มันทำอะไรบ้างวะเนี่ย นี่ไงคิงปุ้ยตบนี่ เชี่ย assist 5มันนับ MVP ยังไงวะฉัน เหี้ยคะแนน0 rebound 0บล็อก1 assist 5ได้ MVP คือกูแบบ คะแนน14บล็อก1เก็บบอล1อาจจะผิดพลาด0ก็ใช่แต่คือแบบไม่ได้อยากได้มากหรอก MVP อ่ะพี่แต่ว่างงว่ามันคิดยังไงมากกว่าก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวขอฝากไว้ด้วยละกันนะครับผมแชทสำหรับ StreetBallers นะครับผม StreetBallers นะครับผมเกมบาสเกตบอลเกมใหม่จากค่าย PlayPark Open Beta แล้ววันนี้นะครับผมเป็นวันแรกนะครับผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมสนใจก็สามารถกดเข้าไปดาวน์โหลดกันได้เลยนะครับผมลิงก์นะครับผมอยู่ในช่อง description นะครับผมอยู่ในด้านบนน่ะที่ปักหมุดไว้อะนะครับผมหรือจะกดเครื่องหมายตกใจดาวน์โหลดกดเข้าไปให้ราชาคนละหนึ่งคลิกก็ได้นะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับผมสปอนเซอร์ของเรา
เฮ้ย มึงนั่นแหละ ดูเพลินเลยนะมึงไอสัตว์ มึงนี่มันแฟนพันธ์แท้เลยนี่หว่า ว่าแต่มึงอะกด follow หรือยังวะ เอางงอีกงงอีก นี่ไงปุ่มตรงเนี้ยมันเป็นรูปหัวใจหรือยัง กดสิให้ติดตามไงจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป และเมื่อเองกดติดตามเมื่อไหร่ ทุกๆ ครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ เองจะได้รู้ก่อนใครยังไงเหรอวะ ยังไม่มี ID Twitch ใช่ไหม ก็ไปสมัครสิว่าจะรออะไรมันง่ายนิดเดียว ไปแล้วเว้ย